บิว ภูริพลบุญสอน สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นนักวิ่งไทยคนแรกที่เข้าถึงรอบรองชนะเลิศในกีฬาโอลิมปิก จากนั้นเขาก็ทำซ้ำอีกครั้งในการแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกที่ประเทศเปรู ด้วยการเป็นนักวิ่งไทยคนแรกที่ได้ขึ้นโพเดียมรับเหรียญเงินในการวิ่งร้อยเมตร เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องอีกแล้วครับ เมื่อทีมกรีฑาไทยที่ได้กรีฑาทัพลงแข่งขันในประเภท สี่คูณร้อยเมตร และทำผลงานได้ดีมากครับในรอบคัดเลือก การแข่งขันทั้งหมดมี สี่ ฮีทนะครับเอาอันดับหนึ่งของแต่ละฮีทไปแข่งในรอบชิงชนะเลิศ ส่วนอีกสี่ทีมก็เลือกจากทีมที่มีผลงานดีที่สุดนะครับ ซึ่งหมายความว่าอันดับสองของแต่ละฮีทยังมีลุ้นต่อครับ หรืออาจไม่มีลุ้นเลย หากอันดับสามของฮีทอื่นมีผลงานที่ดีกว่า ดังนั้นเอาให้ชัวร์ไปเลยก็ต้องเป็นที่หนึ่งของฮีทหมดเรื่องหมดราวไปครับ ทีมไทยวิ่งในฮีทที่สามนะครับ ลู่วิ่งที่แปด ซึ่งแน่นอนว่าบิวเร็วกว่านรกของเรา เป็นไม้ที่สี่ โดยที่ไม้หนึ่งเป็นเบิร์ตวิรยุทธ์แดนขนบอายุ สิบเจ็ด ปีกับ เจ็ด เดือนครับ ไม้สองเป็นเบสสราวุธนวลศรีอายุ สิบเจ็ด ปีกับ ห้า เดือน และตาต้าชุติทัศน์พฤกษรนันท์ สิบเจ็ด ปี ห้า วัน ซึ่งเป็นน้องเล็กของทีมที่ไม่เข้าพวก เพราะชื่อเล่นไม่ใช่บอใบไม้ครับ ผลคือทีมไทยเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งด้วยเวลา สามสิบเก้าจุดห้าหก วินาที เป็นการทำลายสถิติประเทศไทยในรุ่นนี้นะครับ ผ่านเข้าไปแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ วันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายน เวลาตีห้าห้าสิบห้านาทีครับที่น่าทึ่งก็คือเราเอาชนะคู่แข่งร่วมฮีทอย่างสหราชอาณาจักรที่ทำเวลาไว้ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า วินาที และเยอรมัน สี่สิบจุดศูนย์หก วินาที ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ในบรรดา แปด ทีมที่เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ ไทยมีสถิติดีกว่าอีก หก ทีม เป็นรองเพียงแค่จาเมกาที่เป็นเจ้าลมกรดในรุ่นนี้นะครับ ด้วยสถิติ สามสิบเก้าจุดห้าสี่ วินาที ลมกรดไทยไม่ได้มีแค่บิว แต่ยังมีเบิร์ด เบส และบาบ้า เอ้ย ตาต้า ที่วิ่งฉิวเหมือนปลิวลมเราเรียกบิวว่าไอ้น้องไอ้หนู แต่ในทีมลมกรดไทย เขาคือพี่ใหญ่ที่กำลังไปไกลเพื่อให้น้องๆได้เจริญรอยตาม